เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน เตรียมตัวพร้อมสอบ IELTS กันหรือยัง ตอนนี้เริ่มจะมีการเปิดให้สอบแล้วนะคะ ฉะนั้นทุกคนต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะ เพราะตอนนี้มีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยค่ะ ในเรื่องของราคาค่าสอบ อันนี้เป็นข้อมูลมาจาก IDP นะคะ ก็คือทุกสนามสอบน่าจะราคาขึ้น แต่วันนี้ราคาที่ว่าจะขึ้นไปประมาณเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ย ของ IDP ครูมีมาฝากกันค่ะ ตัวที่เป็น regular นะคะ ก็คือเป็นการสอบแบบปกติที่ไม่ใช่ ยู เค วี ไอ ที่เป็นลักษณะของ paper based ไม่ว่าจะเป็น academic หรือ general ราคามีการปรับขึ้นนะคะ จาก หกพันเก้าร้อย บาท เป็น เจ็ดพันสองร้อย บาท ส่วนตัวที่เป็น computer based จาก เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท ปรับเป็น เจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะ แต่ส่วนของ ยู เค วี ไอ ค่ะ ทั้ง paper based และ computer based จะมีการปรับลดราคาค่ะ แต่ก็ไม่ได้ลดเยอะนะ ลดจาก แปดพันหนึ่งร้อย บาท เป็น เจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบ บาท ส่วนตัวที่เป็น ยู เค วี ไอ Life Skill ลดจาก เจ็ดพันสองร้อย บาท เป็น หกพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นราคานะคะ แต่ละที่ก็อาจจะแตกต่างกันนะคะ งั้นลองเช็คดูด้วย แต่ที่สำคัญค่ะ ในเมื่อราคามันขึ้น หมายความว่าเราควรจะต้องเตรียมตัวให้พร้อม ให้สามารถสอบผ่านได้แค่ครั้งเดียว คือครั้งเดียวปุ๊บแล้วผ่านเลย เราจะได้ประหยัดเงินนะคะ เพราะค่าสอบมันขึ้นแล้ว ยังไงครูจะเอาใจช่วยขออวยพรให้ทุกคนสอบผ่านได้คะแนนตามที่ตั้งใจในครั้งแรกเลยค่ะ